สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ยายโอสิพาเข้าป่าไปหาเก็บผักป่าเด้อจ้าพี่น้องจ้าทุกคน มื้อนี้สิไปเบิ่งผักไฟเออร์วีดเนาะค่ะ แต่ว่ายายโอคิดว่ามันต้องสูงแล้วอะ ผักป่าสิพ้อผักอีหยังแน่เนาะจ้ะ มื้อนี้เฮา นี่ก็เป็นป่าที่ยายโอสิหาผักเนาะจ้ะ นี่ บริเวณนี้สิมีผักไฟเออร์วีดอยู่ค่ะ แต่ว่ายายโอก็ว่าคิดว่ามันต้องสูงขึ้นแล้วล่ะจ้ะ นี่ สิพ้อผักอีหยังแน่ เฮาไปเบิ่งนำกันเลยจ้ะ แม่นจ้ะพี่น้องจ๋า ไฟเออร์วีดก็สูงขึ้นแล้วค่ะ นี่ลักษณะของไฟเออร์วีดเนาะค่ะ บางคนอาจสิยังบ่ทันได้ฮู้จักเนาะจ้ะ นี่คือต้นอันไฟเออร์วีดเนาะค่ะ สิมีลักษณะแบบนี้เนาะค่ะ นี่ลำต้น นี่ค่ะ ลักษณะนี้เนาะจ้ะ นี่ค่ะ ใบเขาก็สิยาวๆเนาะค่ะ เรียวยาวค่ะ อันไฟเออร์วีดเนาะค่ะ ใบคันเขาสูงขึ้นเนาะค่ะ ใบนี่สามารถเก็บแล้วก็มาหั่นฝอยๆ อันตากแดดไว้ค่ะ เป็นชาหรือว่าเฮาไปอบ ไปคั่วก็ได้ค่ะ ไฟอ่อนๆเนาะจ้ะ เป็นชา ต้นไฟเออร์วีดยามเฮาหักเนาะค่ะ คันยังอ่อนอยู่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ลำต้น สิบ่มีป่องเด้อค่ะ นี่ อันนี้คือไฟเออร์วีดค่ะ อันนี้ยังอ่อนอยู่ค่ะเนี่ย ยอดไฟเออร์วีดเนาะค่ะ ยอดไฟเออร์วีดค่ะ แบบนี้เนาะจ้ะ ก็กินได้เด้อจ้ะ นี่ เฮาก็เก็บเอาแต่ยอดจังซี่ ไปลวกจิ้มน้ำพริกได้ค่ะ กินกับน้ำพริกเนาะจ้ะ กินกับน้ำพริกจ้ะ น้ำพริกปลากระป๋อง น้ำพริกปลาทูอิหยังก็ได้จ้ะ นี่ก็ผักไฟเออร์วีด คันไฟเออร์วีด ต้นไฟเออร์วีดที่อ่อนๆนี่ก็สิคือหน่อไม้ฝรั่งจ้ะ แซ่บ นี่ เอาไปผัดน้ำมันหอยก็ได้ค่ะ นี่ เดี๋ยวยายโอสิย่างหาอันหน่อที่ว่าอ่อนๆเนาะค่ะ ไปหาเบิ่งที่อ่อนๆค่ะ หม่องนี้กำลังขึ้นอ่อนๆเลยจ้ะเนี่ย นี่ค่ะ หม่องหั้นฝรั่งย่างมา ถามว่าเธอเก็บอีหยัง ก็เลยว่า ฉันเก็บอันต้นอ่อนไฟเออวีด โอ้ เพิ่นว่า ไฟเออวีดมันเป็นยาเด้เธอ เขาว่า อ๋อ ฝรั่งเขาก็ฮู้จักอยู่ตัวนี้ เออ แค่ว่าเขาบ่เก็บกิน แต่เขาบอกว่าเขาเก็บเอาใบ เขาสิไปเก็บเอาใบไฟเออวีด แล้วก็ไปหั่นฝอยๆ แม่ค่ะ เฮ็ดเป็นชา เพิ่นว่าจั่งซั้น เป็นยาแก้อักเสบ พาดงามขนาดเลยพี่น้อง หม่องนี้อ่อนๆ เลยค่ะ นี่ จ้ะทุกคน หม่องนี้ผักอันไฟเออวีดกำลังอ่อนอยู่ค่ะนี่ นี่ค่ะ อ่อนอยู่ค่ะนี่ โอ้ ยังงามเลยค่ะ นี่ อ่อนๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ บางอัน ยักเขาก็สิต้นสิเป็นขาวๆ เนาะค่ะ แต่หม่องนี้สิเป็นออกแดงๆ เนาะค่ะ กับไฟเออวีดคือกันเด้อจ้ะ นี่ค่ะ อุ้ย อ่อน งามขนาดเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ กินได้อยู่ค่ะ อันนี้ก็ได้ค่ะ นี่ เอาแต่ยอด ไฟเออวีดเนี่ยเป็นยาแก้อักเสบเด้อค่ะ ทุกคน เป็นสมุนไพรคือกันค่ะ โอ้ หม่องนี้ต้นใหญ่ขนาดเลยค่ะ อันนี้ขึ้นสูงแล้วค่ะนี่ ขึ้นสูงมากแล้วค่ะ เอาไว้ให้เขาออกดอก หม่องนี้ นี่ค่ะ อันนี้สิเป็นสีออกสีขาวเนาะค่ะ หม่องนี้ อันนี้ก็คือผักชีล้อมเด้อค่ะ พี่น้องนี่ อันนี้คือผักชีล้อมเด้อค่ะนี่ นี่ เดี๋ยวเยโอมื้อนี้สิเก็บอันไฟเออวีดกับผักชีล้อมเนาะค่ะ ไป นี่ โอ้ หม่องนี่อ่อนค่ะ โอ้ย ถืกตำแย คันเลย นี่ค่ะ นี่อ่อนๆ เลยค่ะ นี่ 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 โอ้ย งามขนาดเลย พุ้นอีกจ้ะ นี่แหละค่ะ ไฟเออร์วีดเนาะค่ะ ไฟเออร์วีด อ่อนๆ ผักป่าในต่างแดนเนาะค่ะ นี่คือไฟเออร์วีดค่ะ อันนี้ยังอ่อนอยู่ค่ะเนี่ย โอ้ย ถืกตำแยพี่น้อง นี่ค่ะ อ่อนๆ เลยค่ะ นี่ โอ้ มองหันหลายเลยค่ะนั่น เนี่ย มองนี่ค่ะ นี่ แต่ว่าต้นมันบ่ค่อยอวบปานใดค่ะพี่น้องจ๋า ทุกคนนี่ นี่ แต่ก็ได้กินอยู่ค่ะ อันนี้ก็คือผักติ้วฝรั่งเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า นี่อีกผักอีกชนิดหนึ่ง ผักป่าอีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะ ที่ยายโอพามาเบิ่งเนาะจ้า มื้อนี้ ผักติ้วสิมีรสชาติอันเปรี้ยวเด้อจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เอาไปใส่ต้มไก่ต้มปลาแซ่บแซ่บเด้อจ้า ก็คือคล้ายๆ ผักติ้วบ้านเฮานี่ล่ะจ้า นี่ มื้อนี้ยายโอก็สิเก็บอันนี้เนาะค่ะ มาแต่อันเลิกงาน ก็เลยแวะเบิ่งข้างทาง ก็พอดีเห็น ก็เลยสิเก็บอันนี้ล่ะค่ะ นี่ ไปใส่อันต้มปลาต้มไก่จ้ะ ยายโอเคยเก็บแต่อันใบอันนี้เนาะจ้ะ ใบน้อย ใบใหญ่ยายโอบ่เคยกินค่ะ ใบอ่อนๆ จั่งซี้ค่ะ ก็เก็บได้ค่ะนี่ นี่จ้ะ นี่ สิมีลักษณะจั่งซี้เด้อจ้ะ อันผักติ้วฝรั่งเนาะค่ะ